สวัสดีค่ะ แอนจาก Northernland and House Chiangmai ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมบ้านเดี่ยว Pool Villa โซนดอยสะเก็ดซึ่งบอกว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ห่างจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่แค่ 10 นาที ห่างจากตลาดสดแค่ 5 นาที ห่างจากโรงพยาบาลแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งบอกว่าเดินเข้ามานะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเขามีพื้นที่โรงจอดรถให้คุณเนี่ยสามารถจอดรถยนต์ได้ 2 คันด้วยกันค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะแพลนมาด้านบนจ้ะเขามีในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิด แน่นอนค่ะว่าสำหรับตอนนี้เจ้าของใหม่ท่านไหนที่บอกว่าคุณใช้รถไฟฟ้า ตอนนี้เนี่ยเขาก็ติดจุดที่บอกว่าให้คุณเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่รถไฟฟ้าได้แล้วนะคะบรรยากาศรอบๆเขาก็จะมีในเรื่องของทางเดิน สนามหญ้านี่ตรงนี้คุณสามารถดัดแปลงเป็นแปลงปลูกผักสวนครัวก็ได้นะ ที่สำคัญเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเนี่ยเขามีในเรื่องของระบบเปิดปิด ในเรื่องของการรดน้ำอัตโนมัติให้กับคุณด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปในบ้านหลังนี้กันบ้าง ซึ่งบอกว่าสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว Pool Villa ค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ ซึ่งบอกว่าเปิดเข้ามาภายในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แล้วก็หลังคาของเขาโอ่โถงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนใหญ่ห้องนอน master bedroom กันก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะนี่เป็นห้องนอน master bedroom นะคะ ก็พื้นที่ในห้องนอนเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ ซึ่งบอกว่าจุดเด่นของห้องนอนห้องนี้ค่ะ เขามีหน้าต่างนะคะ ที่บอกว่าคุณเปิดออกไปเนี่ยสามารถชมวิวบรรยากาศภายในนอกบ้านได้เลย นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะนี่มีปลั๊กไฟหลายจุดเลยสำหรับในส่วนของห้องนอน master bedroom ค่ะ รวมไปถึงนะคะสำหรับห้องน้ำในห้องนอน master bedroom ค่ะ ค่อนข้างที่จะ กว้างแล้วก็ที่สำคัญเลย เขาใช้สีได้คุมโทนมากๆค่ะ ในเรื่องของสุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำนะคะ ก็ครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า ชักโครกนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ฝักบัวซึ่งบอกว่าสามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับด้วยกันค่ะ ออกมาจากห้องน้ำค่ะนี้ความพิเศษของห้องนอน Master Bedroom นะคะเขามีประตูกระจกบานใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดออกมาแล้วก็มี terrace นะคะ ให้คุณเนี่ยสามารถนั่งชมวิวบรรยากาศรอบบ้านภายในห้องนอนได้เลย หรือว่า terrace ตรงนี้ค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นมุมอ่านหนังสือ เป็นมุมทำงาน เป็นมุมจิบกาแฟได้ด้วยนะคะ โอ้โห ดีมากๆเลยค่ะ ออกจาก terrace ห้องนอน Master Bedroom มาค่ะ เราจะพาทุกท่านกลับเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ซึ่งบอกว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าโซนบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะ สามารถทำเป็นห้องรับแขกได้ สามารถทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลงได้ หรือใครที่บอกว่าอยากจะได้บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศ ห้องพักเหล่านี้เนี่ยบริเวณด้านนอกเนี่ยก็สามารถทำเป็นห้องปาร์ตี้ได้ นี่บอกว่าเป็นห้องนอนเล็กห้องนอนที่1นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยความพิเศษคือเขาจะมีห้องน้ำในห้องนอนทุกๆห้องนั่นเองค่ะ สำหรับห้องนอนที่1ค่ะ ก็จะอยู่โซนหน้าบ้านติดกับโรงรถนะคะ มีหน้าต่าง2บานด้วยกันค่ะ ก็ให้คุณเนี่ยสามารถเปิดรับลมถ่ายเทอากาศได้ดีมาก รวมไปถึงในส่วนของห้องน้ำค่ะ เขาก็ตกแต่งไว้แบบคุมโทนเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งบอกว่าสำหรับในส่วนของห้องน้ำห้องนอนที่1นะคะเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่างล้างมือล้างหน้านะคะ รวมไปถึงในเรื่องของชักโครก แล้วก็มีหน้าต่างซึ่งบอกว่าเปิดระบายอากาศได้ค่ะ ออกจากห้องนอนห้องนอนที่1มาค่ะ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมห้องนอนที่2กันต่อ อย่างที่บอกไปนะคะว่าโซนตรงหน้าเนี่ยคุณสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกหรือเป็นห้องปาร์ตี้ก็ได้ ในกรณีที่เจ้าของบ้านใหม่อยากจะทำบ้านพักหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านพักตากอากาศ เอาค่ะสำหรับห้องนอนห้องนอนที่2นะคะก็จะคงรูปแบบคล้ายๆกับห้องนอนที่1ค่ะแต่ว่าห้องนอนที่2เนี่ยเขาจะมีหน้าต่างเพียงแค่บานเดียวเท่านั้นนะคะในเรื่องของห้องน้ำค่ะก็ตกแต่งแบบคุมโทนและที่สำคัญค่ะเขามีในเรื่องของสุขภัณฑ์ครบครันเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะออกจากห้องนอนที่2มาค่ะเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโซนห้องครัวของบ้านหลังนี้กันบ้างนะคะซึ่งบอกว่าโซนนี้ค่ะเขาได้จัดเตรียมเป็นโซนครัวฝรั่งนะคะให้กับทุกท่านซึ่งบอกว่าในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ห้องครัวเขาค่อนข้างที่จะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นตู้แขวนแบบลอยนะคะให้คุณเนี่ยสามารถเก็บของต่างๆได้รวมไปถึงมีเตาแก๊สนะคะมีอ่างค่ะ2ช่องด้วยกันนอกเหนือจากนั้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับที่คุณเนี่ยเอาไว้วางตู้เย็นได้ด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะเขายังวางพื้นที่ให้คุณเนี่ยสามารถ ทำตรงนี้เนี่ยเป็นห้องทานข้าวหรือว่าวางโต๊ะทานข้าวได้ด้วยซึ่งบอกว่าเวลาทานข้าวไปเนี่ยมองดูวิวรอบๆโอ้โหบรรยากาศดีมากเห็นวิวภูเขาใกล้มากๆด้วย ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมไฮไลท์สำคัญของบ้านหลังนี้กันค่ะนี่โอ้โห นั่นก็คือสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้ค่ะมีความกว้าง3 คูณ 10 เมตรนะคะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะต้นไม้ที่ทางเจ้าของเขาปลูกไว้เนี่ยก็จะโตแล้วนะคะก็จะให้ความรู้สึกร่มรื่นแล้วก็เป็น private เป็นส่วนตัวมากกว่านี้แน่นอนค่ะ ซึ่งบอกว่าบรรยากาศโดยรอบของสระว่ายน้ำนะคะเขามีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยค่ะ พื้นที่บริเวณเนี้ยค่ะคุณสามารถทำปาร์ตี้ทำหมูกระทะหรือว่าจัดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะบนพื้นที่ 85 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 210 ตารางเมตรค่ะที่สำคัญเลยนะคะอยู่ห่างจากศูนย์การค้า Central Festival แค่ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะวันนี้เจ้าของบ้านใหม่ท่านไหนที่บอกว่ากำลังมองหาบ้านเดี่ยวพูลวิลล่าหรือบ้านพักตากอากาศโซนดอยสะเก็ดราคาสุดพิเศษเลยค่ะเพียงแค่ 4.19 ล้านบาทเน้นย้ำนะคะวันนี้ค่ะบ้านหลังนี้ราคาสุดพิเศษ 4.19 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะพร้อมกันนั้นนะคะเราแถมฟรีให้คุณทันทีค่ะแอร์ 3 เครื่องรวมไปถึงผ้าม่านทั้งหลังค่ะซึ่งบอกว่าสำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ inbox สอบถามรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะซึ่งฝากไว้ด้วยละกันค่ะกับลูกค้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะขายฝากอยากจะฝากขายในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะคะก็แวะเวียนเข้ามาทักทายคุยกันได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยกับ Northernland&house Chiangmai นั่นเองค่ะซึ่งบอกว่าวันนี้นะคะบ้านหลังนี้ที่แอนพาทุกท่านมาเยี่ยมชมน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนแล้วครั้งหน้าแอนจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านที่ไหนอำเภออะไรฝากติดตามด้วยละกันวันนี้ไปก่อนค่ะ